เลอาถึงตาของเธอแล้ว
ขึ้นเวทีวิ่งหนีและร้องไห้
ไปไปไป
I wanna be a cheerleader. I wanna dance, be a leader. I'm gonna be a cheerleader. I'm gonna dance, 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 dance my way to the team. Dance, dance, dance my way to the team.
อ๋อ บ้าเอ้ย พรุ่งนี้ต้องทำให้ดีขึ้น อีก2 นาทีแล้วกัน
เลอาตื่นเดี๋ยวไปโรงเรียนสายหรอก
คัดเลือกเชียร์ลีดเดอร์ ฉันต้องการเพชร500 เม็ดก่อนหมดวันนี้ แต่ฉันต้องทำได้ 5
เลอาลูกโอเคไหม โอเคไหม
ค่ะแม่ โอ้ อี แหวะ อือฮึ แหวะ
กิน healthy เหรอเนี่ย ลูกทำอะไรน่ะ ไปล้างจานซะเด็กน้อย
ล้างจานหรือผ่าน โอเค ทำไมเพชรไม่เพิ่มล่ะ ทั้งหมดเพื่อ10 เพชรหรอ
เพชรเหรอไปล้างจานไป
เก็บที่นอนหรือผ่าน มาเก็บเพชรกันเถอะ
Look how my diamonds rise, rise so high, 'cause I'm aiming for the big prize, that's right. I'll do these things that everything will be done on time. So that I Get my diamonds, dance and shine, shine, shine.
บ้า โอ๊ย เสียเวลาชะมัด มาทดสอบความยืดหยุ่นกัน ฉันเป็นตะคริว โอ๊ย ยีนหรือชุดสวยๆ แน่นอนต้องใส่ชุดสวยๆ
Wow, look at me, I'm a hottie. So cute, so cool, so naughty. Wow, look at me, I'm so nasty.
<laughs> ดี เยี่ยมไปเลย มีทางเลือกด้วยหรอ อีดูชุดของเธอสิ <laughs> ชุดสวยนะ
เฮ้ย อยากนั่งด้วยกันไหม
ข้อแก้ตัวดีๆนี้แพงชะมัด ฉันแพ้รถน่ะ
ฮะ
เอาเถอะแม็กไปเถอะ
แล้วเจอกัน
ก็นะ อย่างน้อยฉันก็ซ้อมเต้นได้
I wanna be a cheerleader. I wanna dance, be a leader.
ฉันขอโทษ เธอเป็นอะไรไหม
โอเค ฉันโอเค โอ้ชอบชุดเธอจัง ดูสิ
เจ๋ง
อยากดูฉันเล่นไหม
ได้สิ
อ่าฮะ
ว้าว เจ๋งสุดๆ
อยากลองไหม
ได้ เอาสิ
เดี๋ยวทำให้ดู
เฮ้ นี่ เธอ
ช่วยอะไรหน่อยสิ
ถ้าฉันช่วย เธอต้องเอาฉันเข้าทีมแน่ ได้สิ
ผ้าอนามัย หา
เปิดสิ เออ
เลอา เป็นอะไร
มันมี หนูค่ะ
อ่ะฮะทำโทษ
ฉันเข้าร่วมทีมได้ยัง
โทษนะ เราไม่รับสาวๆตะโกนโหวกเวกน่ะ
ฮึ
นี่อยากไปดูหนังไหม
เออ ดูสิ <laughs> ไม่ล่ะ ฉันยุ่งมากเลย <sighs> เพชร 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 ฉันต้องการ เพชรเพิ่ม
เฮ้ยเลอาเลอาเธอหลับเหรอ
เปล่าคำชมดีๆหรือแปลกๆอะไรเนี่ยหัวนายเหมือนมันฝรั่งเลยแม็ก
<laughs> เลอาเธอตลกจังแล้วคืนนี้เธอจะมาไหม
ขอคิดก่อนนะ
อ่ะฮะโอเคบอกฉันด้วยล่ะบาย
ฉันต้องการเพชรเพิ่ม ฉันต้องการเพชร
And you, I can do this and that for you. I'm gonna help you too. I'm gonna do this for you.
ทีนี้ฉันก็ไปปาร์ตี้ได้แล้ว ฉันจะปล่อยหน้าสดไม่ได้แน่นอนฉันต้องแต่งหน้า คุ้มค่าสุดๆว้าวฉันต้องการชุด ฮ่า ฉันประยุกต์มันได้
เลอากางเกงพ่ออยู่ไหน
ฮ่า Perfect โอ้ ว้าวทุกคนเท่สุดๆเลย
เฮ้ฉันชอบชุดเธอจัง
เฮ้ระวังหน่อย ทำไมที่นี่ทุกอย่างแพงจัง ฉันมีเพชรไม่พอ
เธอเจ๋งสุดๆเลย
อืม
ฮะ ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ฉันเป็นอิสระ
No more diamonds, I'm free. I'm free. I'm still here standing. I'm free. I can move my body, dance like there's nobody around. No more diamonds, I'm free. They're not my best friend, not for me. No more diamonds, I'm free. 'Cause I'm diamond free, I'm free.
ชมพวกเธอสิ
ฉันชอบชุดเธอจัง
ขอบใจ
เยี่ยม อยากมาร่วมทีมไหม ฮะ อยากสิ อยาก ขอบคุณมาก ๆ นะ ใครคิดเกมนี้เนี่ย สุดยอด
ไม่รู้สิ